เมื่อยกับชีวิต เมื่อวานตอนเช้า มีพระมาจากจังหวัดชัยภูมิ2รูป มาขอพักอยู่ด้วย พร้อมกันนั้นก็มี กลุ่มชาวโรงเรียนการบินกลุ่มใหญ่ มาทำบุญตอนเช้าด้วยพร้อมกัน เราได้ถามลูกชายรุ่นพี่ที่เพิ่งเสียชีวิต ไปว่ามาทำบุญอะไรกัน ลูกชายรุ่นพี่ตอบเราว่า วันนี้วันเกิดของคุณแม่ พอสวดมนต์ทำวัดเช้าจบ เราก็สั่งให้พระไปพิจารณาอาหาร ที่โรงครัวใกล้ๆหอฉัน ส่วนเราก็ทักภรรยารุ่นพี่ เจ้าของวันเกิดที่ทำหน้าเศร้าๆ ว่าวันนี้วันเกิดใคร ภรรยารุ่นพี่อีกคนที่มาด้วยชี้ไปที่ เจ้าของวันเกิดที่ทำหน้าเศร้าๆ เราก็เลยพูดเย้าไปว่า ทำหน้าเศร้าๆนี่ชีวิตมันไม่นักหรือ เจ้าของวันเกิดก็ได้แต่ยิ้มจืดๆแห้งๆ สงสัยจะยังคิดถึงสามี ที่เพิ่งตายจากไปเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งก็เป็นจริงดังคาด เพราะหลังจากฉันจังหันเสร็จ เราไปฉีดน้ำล้างห้องน้ำหลังอาคารพระธาตุ ลูกชายรุ่นพี่เดินมาเข้าห้องน้ำพอดี เราจึงถามว่าทำไมคุณแม่ จึงแลดูเศร้าๆนัก หรือคิดถึงคุณพ่อ ลูกชายรุ่นพี่จึงตอบว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะคุณแม่อยู่บ้านคนเดียว ผมอยู่กรุงเทพ เราได้ฟังแล้วก็ให้รู้สึกสงสาร และหดหู่ใจกับชีวิตของชาวโลกยิ่งนัก โดยเฉพาะผัวเมียที่ครองรักกันมานาน เมื่อคนหนึ่งตายจากไปคนที่เหลือ ก็คงจะเศร้าโศกเหงาหงอยไม่น้อย ถึงว่าสิพัญญาของรุ่นพี่ จึงทำหน้าเมื่อยๆกับชีวิตให้เราเห็น ย้อนกลับไปช่วงที่เทศ ก่อนฉันจังหันเมื่อวานนี้ ด้วยอาการใบหน้าเซ็งชีวิต ของภรรยารุ่นพี่ และโยมที่มารับศีลแปดที่ดูไม่ตื่นตัวเลย เราจึงมัดรวมกันแล้วนำมาเทศออกไปว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ตื่นตัว และฝึกหัดขัดเกลาเจ้าของ ถ้าจะปล่อยให้คือเก่าเฉยแฉะอ่อนแออยู่อย่างนั้น มันก็จะตามกิเลสไม่ทัน และจะทุกข์ซ้ำซากอยู่อย่างนั้น คนเราต้องมีการพัฒนา เพื่อหนีจากจุดเดิมที่มันไม่เอาไหน เพื่อความฉลาดและความคล่องตัว จะได้หนีพ้นจากทุกข์เพราะกิเลสทั้งหลายได้ ต่อจากนั้นเราก็ได้เล่าถึงคำว่าคือเก่า ที่พ่อแม่ครูอาจารย์เคยเทศเอาไว้ เมื่อราว30 ปีที่ผ่านมา ซึ่งผู้ร่วมเหตุการณ์ในครั้งนั้น ได้มาบวชเป็นหลวงตาพรรษาหลังเรา ว่าชาวบ้านนาสีนวลเรานี้ขึ้นเขาไปหาของป่า คนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บ คนที่เหลือจึงทำเปล หามคนเจ็บลงเขามา เดินมาได้หน่อยคนหามเปล ก็ถามคนเจ็บว่าเป็นยังไงบ้าง ฝ่ายคนที่นอนมาในเปลก็ตอบว่าคือเก่า คนหามหามมาได้หน่อย ก็ถามคนเจ็บว่าเป็นยังไงบ้าง ฝ่ายคนเจ็บก็ตอบไปเช่นเดิมว่าคือเก่า หามกันลงเขามาจนถึงหมู่บ้าน คนหามเปลก็ถามคำถามเดิมว่าเป็นยังไงบ้าง ฝ่ายคนเจ็บที่ถูกหามลงมา ลุกขึ้นจากเปลแล้วพูดว่า คือเก่าที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย เท่านั้นทุกวาทาก็แทบจะเหยียบ คนเจ็บที่ถูกหามมาจมธรณี ก็พูดหลอกให้หามตัวลงเขา ลงมาซะอย่างนั้นจะได้ไม่ต้องเดิน พอพ่อแม่ครูอาจารย์พูดมาถึงตรงนี้ องค์ท่านก็ขำยกใหญ่พร้อมกับหลวงตาบุตรใจผู้ร่วมเหตุการณ์ในครั้งนั้น ที่นั่งอยู่ข้างหลังเรา หัวเราะแข่งกันเป็นเวลานานทีเดียว ส่วนเราเป็นพระใหม่ ฟังแล้วก็ขอโอกาสหัวเราะในใจ ด้วยไม่กล้าออกเสียง จึงว่าคำว่าคือเก่านั้น เมื่อมองมาในทางธรรม ใครที่ยังมีความโลภคือเก่าอยู่ ก็ยังจะต้องทุกข์เพราะความโลภของเจ้าของอยู่ต่อไป แม้ความโกรธความหลง ความอิจฉาริษยาก็เช่นกัน ถ้าใครยังปล่อยให้มันคือเก่าอยู่ ก็คงต้องทนทุกข์อยู่กับมันอยู่ต่อไปนะ วัดพระธาตุโพธิ์ทอง 16 พฤศจิกายน 68